เมื่อทรงค่ะพี่น้องก้นเมืองได้ตั้งเซ็งตัวเจอสองเปิงกัดเย็นอยู่ค่ะเนาะเมื่อในวันที่ยี่สิบหกเดือนออกัสปีคริสต์สองเฮงไปสิบเอ็ดปีได้สองเฮงปากปลายห้านี่เดือนเก้าลองสิบสองคำวันศุกร์ห้องปล่อยเสียง RFA เตะคัดหมายฝ่ายใต้อยู่อ้อใจยิพงค่ะวงในมีข่าวสังพองเนาะ
ออกขะข่าวอันดังสุดก็ปาตีสือเผือกต่างลาดตูแตนสุในก้นจะจึงลมฟ้าว่า เคยเฮ็ดปังเศร้าหับห้องด้วยหลูก้นไปเพปังตึกซึกเสือ ซึกมันแถมแห้งซึกทางแลก้นวานหาปากปลายไหลปลายมุกเถิน ปังตึกมือกลางเรือนั่นซึกมันตายหมัดนำแลเจอลำเสจุดเผาวันไต้ขันเรียกเงินมันจอกคืนแห้งแลก้นหาเหตุการณ์เมืองไทยตกตั้งหยาบเผิดผู้มีปุ่นพรเปิ้ลานปากหาลักหมู่เจเขาเก็บกินเงินเหลือแห้งแหล่เฮ็ดให้ก้นกล้าขายกว่ามาหยาบเผิด อีกข่าวอันดีสนเจอลายโฮอยู่ออนางเยหอมเตะข่าว ปาตีสือเผือกโคบตัวแดนจัดจึงลมฟ้าฝ่ายสุนในก้นเกี่ยวกับเมืองมานั่นอ่อนตั้งค่ะเลย
อ๋อค่ะวันที่ยี่สิบสามกลางในสิบโมงตัวแดนปาร์ตี้สิบเจ็ดอันพ้องแต้นสิบเก้าเกาะเจอฮอตเนปิโดและมีตื้อตั้งอุบโอกตัวแดนคึกตอนส่วนไลก้นจัดจึงล้มฝ่า ยู เอ็น ทอมัสโอเฮคินดานะ ลุงใจสองสี่แกมโฮเปาปาร์ตี้ พ้องแต้นก้นเมืองปาร์ตี้เซอเพิกตั้งลาดเนสองเปิงหนึ่งเปิดตาไลตื้อตั้งเปิดปังเศร้าในเวงตีจำปืนตีปางตึกเฮาไลอยู่กลางจอยแถมก้นปลายเพซึกเสือคึดคึดจำจำสองหมายมียุกอย่างเลือกตั้งผู้ก้อนหมู่วันตอกยอมวันเอิงลวยล็อกเปิงดิโมคราซี
เกี่ยวกับลองลุงใต้สองสี่อุบลานันมิสเตอร์คินไทน่าใส่ใส่ใส่คอเตรียมหมายจอมเสียมกามันเจ้ายังหมอกลาดว่าการหนังมันเจ้าปองเป็นไลตีคัดเจอจอยแถม ฝ่ายหนึ่งพ้องแตนกวนเมืองอันวานั้นลุยกลางเจอกวนเมืองเลือกตั้งมาแลถูกหลีถ่อมเสียงหัวเจอกวนเมืองข้อความกวนเมืองต่างรัฐมาเจ้านั้นถูกหลีเอาเขียนเตรียมเป็นไม้มียุกอย่างเสเฮ็ดสร้างการงานกว่าว่าไหน
พ้องมิสเตอร์เคนดานาฮบอุบพ้องเต้นก้นเมืองดีเนปิดอนั้นซึกมันแถมแห้งซึกแทงหาปากไปฮอนเถ่าเนนาเลนตับซึกจึงได้ เอส เอส พี พี เอส เอส อี มาพามจีเนว่าก้นวานเป็นสายลับป่องข่าวกั้นแถมเขานำตั้งกินซึกใต้ไหนสีจุดเผาเฮิรนเย่สึ่งโวกไว้สึ่งเพิงของก้นวานหน้าปืนเจียงห้องวันออกเกซีหมอกเจ็ดลักเอิงวานพุ้ยเจเวงเกซีเฮ็ดให้ก้นวานอึบห้ามตีอยู่ไล่ปลายมกเถินมกคือ
นอกเสียเฮือนเยก้นวานหน้าปืนถูกเผานั้นตั้งแต่กลางเดือนในมาย้อนซึกมันฮอนเถ่าซอกเตาเทศถามป้อทูบที่ก้นวานหับเคี้ยวเตอร์ส่งตั้งซื้อในไหลเฮ็ดให้ก้นวานกูเฮเซออนกันปลายมุกในห้วยในลอยหาปากไปก้นวานเนื้อเอิงวานเจวานผาล้อมหลังเฮือนแปดสิบโหก้นสามปากสิบเก้าก้อเนื้อเอิงวานพุ้ยซ้ำวานซานหลังเฮือนเศร้าหาหลังก้นวานปากปลาย วานหินลายซ้ำหลังเฮือนเศร้าสามหลังก้นวานปากปลายหกก้อวานนาปืนอันถูกเผานั่นซ้ำหลังเฮือนหกหลังโกนสามสิบสองก่อเนื้อนั่นลูกอ่อนอายุสิบแปดลงเตอสองปากปลายโกนเท่าห้าสิบเจ็ดก่อโกนหนุ่มปานกลางสามปากก่อวันไหน
ไหว้ปางตึกวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหกเดือนในซึกมันตับกองหนึ่งสี่สามโคป่างกุนหลงแห้งก้นห้าสิบสามเกาะลูกเมืองตุงกว่ายื้อซึกได้ เอส เอส พี พี เอส เอส เอ ตับกองเจ็ดสองหกฝ่ายตกน้ำแหนตับหอมลมฝ่ายเห็นไล่ซึกมันตายหมัดตั้งน้ำวันที่สิบหกซึกมันเอาก้นหมัดเขากว่าเกซี่ยับเอาก้นวันเนื้อเอิ่งวันพุยอ่ำย่อมสามสิบเกาะจอมเกเขากว่าเพื่อแพ้วันน้องก้ายานฝ่ายห้องเว้งเกซี่สามลักซ้ำยับเอาลูกเห็นจอมเกกว่าจอมเขาอย่างสิบเอ็ดเกาะเปื้อดาเป็นเครื่องมือให้หามซึกได้ยื้อเขา ก้นเกซี่ก่อนหนึ่งลานในหนังไหน
หรือในวันที่ยี่สิบสองขันเงินมานคืนในวันเหลียวกึ่งก้างคืนสองปากเจ็ดสิบบาทขันแหลกเงินมาหนึ่งแสนเปียลูกที่สี่เหงสองปากวัดกึ่งก้างปุงคืนเป็นสี่เหงห้าปากปลายสิบบาทพออยู่เกียงใหม่เมืองเกาะกรุงเทพซะในร้อยเงินซ้ำมังที่เงินมาหนึ่งแสนเลยจ่ายเงินไทยเป็นห้าเหงวัดก็มีกุนหับโอนเงินก้อนหนึ่งลาดว่าเมื่อกูปีป่นมาป้อเป็นเนื้อว่าสาตึกตีว่าอำเป็นการหนึ่งวันยังไหลโอนหมอกสาวแสนปีในแห่งเหิดอำเป็นการอำมีสังวันที่สาวสองนั้นยังอำไหลโอนเงินเสียอีกฝ่ายหนึ่งก็ซ้ำมีข่าวว่าเปิ้นตีเพียวล่างก้นเหตุการณ์โอนลอยเงินตีตาคิเล็กวันไหนแลไลอยู่เงียบเต็ดอำฮัดโอนเงินก่อหังมันวันไหน
อิงเนื้อจุ้มซึกมันตึงซึกลาเซียวตึงซึกตนตี ตึงซึกโคลัมกาลิอำป้อเมียนกันเซอำจ้อยกันถึงตีเตรียมทนตีนาซึกอันห่างซึกหลอดตึกตับซึกจึงไต้หวันให้นั้นผู้ก้อนตับกองซึกมันกำพองย่าห้องทัดเอาเข้าลุ่มตราซึกแทบตัดปันตดตามขอบตั้งตึกปอดลอยกงลอยแก้งน้ำไก่เผือกลอยไส้เนื้อเจเวงเกซี่มือเลินจุไหลนั่นเจ้าซึกลงเสียอ่องผู้ก้อนตับกองคารายาเศร้าสองย่าปิวหามูตังยามจีเนว่าอำเฮ็ดจ้อมคอจีสั่งในเซจีสั่งเข้าร่วมราซึกตัดสินญาตดขอกเศร้าปีไปก้นจำเจอซึกมันก่อนหนึ่งล้านในหนังไหน ผู้ก้อนตับกองข้ามายาหาเจ็ดเจ็ดเจ้าซึกเต้งสองมูก็ถูกแจ้งความต่างลุ่มตราซึกเอาเรื่องเนื้อห่างเลือนจุไลหนังเก่าย้อนผู้ก้อนเงางุ้นกุ้มกำแผนการซึกจักค่าสองเมืองหนองลูกเมืองหนองกว่าเกซี่สัญญาซึกได้มุกยื้อสองตีว่าไหน
กวนกาอันยามเข้าออกเนื้อตึงซึกลายเชียวก้อนหนึ่งลานว่าตับซึกมันเขาในเปียกซ้ำไลเข้าโฮมปังตึกจ้อมกันอยู่ก็ตึงซึกตึงหนึ่งและตึงหนึ่งอำแมนกันตึงซึกลายเชียวก็อำแมนตึงซึกตนตีตึงซึกวันออกกลางอันปักตีโคลำซ้ำกอบตึกหาขอดพอดตั้งเหมือก้วยแลถูกต่างตึงซึกอ่อนกันรู้เมาไว้ตื่นวันไหน
หรือในวันที่สิบเก้าจุ่มอ่ำหู้ฝ่ายเขายื้อลุ่มห้องงำกิ่งเจเวงกาลีเลตีปอกหกก้นวันปอกหกตายสองเกาะหนึ่งอู้จอกไข่อายุสี่สิบสองเลดังสองมองทุนหลายอายุเศร้าเอ็ด ซึ่งมันจีแน่เป็นน้ำมือตับซึกจึงไต้ว่าซึกไต้เอาลองเมืองไต้เฮ็ดนาเดอสีเก็บขอนโจรเอาโคกของก้นวันก้นเมืองเอากองยื้อก้นเมืองปล่อยหมักใส่เนื้อปอกเนื้อหย่อม ย่าโขย่าตั้งเฮ็ดให้ก้นวันก้นเมืองอ่ำกัดเย็นก้นเมืองเตะคะไลลองกัดเย็นอยู่ ว่าไหน กับไก่ลองเขาจี้แน่เป็นน้ำมือซึกใต้ในเสใจเสียงเมือง แกมผู้การปัก อาร์ ซี เอส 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 เอ ลาดว่าตับซึกจึงใต้อำมีปอลิซีตาตึกตอกวนเมืองเหมือนหนังกิ่งจะเว้นกาลีก็เป็นในเมืองใต้ก้วยกระบนมาก็ซึกมันตื้นจีเนว่าเป็นซึกใต้แต่สีอันตึกตอก้นเมืองย่ำเดียวซ้ำเป็นซึกมันลองในก็ตื้นเป็นซึกมันพามเฮ็ดให้ก้นเมืองถังเปิงซึกใต้ก้วยว่าไหน
เจ้าหน้าที่เปิ้เกียกหลานปากหาลักหมูเจย้อนเงินเจ้าโลดเจ้าโทนำล้นป้นเหลือเจ้าโลดกาอ่อนกันป้องค้าง โทต่างโคลูกวานน้ำอุ้มขึ้นกว่าหมูเจก้อยก็ยังไหลเย็ดหมอนเงินโหหมื่นปียว่าไหนเจ้าโทวานน้ำอุ้มก็หนึ่งลาดว่าต่างเข้าสารขึ้นหมูเจเลยปันเจ้าหน้าที่ฝ่ายก้าขายแลนลิ้นนากาตา รัดผ่านกว่ามาหนึ่งกำหาเหงเปียหรือนั่นเลยปันแทงปลิกฝ่ายกดก้นเข้าเมืองลาวากา ฝ่ายเก็บขอนกัสตัมแทงหนึ่งตีเหลือสองสามเหงลูกหมูเจปอกมาขึ้นน้ำอุ้มต่างเข้ามุนเข้าป้องมาก้วยเกาะเลยปันแทงเหมือนนั้นกลุ่มหาเลี้ยงเขาก้วยเย้าว่าไหน
พ้องซึ่งมันและจุ่มขังรอดแล้วเป็นปังตึกนั้นเซียนตั้งร้อยเจวันหมอลายสาวันหมอมิจินานนำค่ำวันหมอเข้าจู้เมืองเขนั่นก้นกะอำฮัดกว่าไปเลเลยใจอย่าเส้นตั้งหมูเจปากไปหาลักสายเลียวก้วยเลเฮ็ดให้ข้าวตั้งไก่เจ้าข้าวย่ำหึงกาเจ้าจ่ายน้ำเฮ็ดให้ขันกุนสินกาขึ้นแลตุ่มยอนก้นหวานก้นเมืองเตะๆว่าไหน
ข่าวเงาฝ่ายได้ตอนดาวงในซึกเย้าตีในออ